การเปิดให้ประชาชนซื้อสลากดิจิทัลได้นะครับจากแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อแก้ปัญหาการขายสลากเกินราคาขณะนี้ก็เริ่มส่งผลต่อผู้ค้าสลากรายย่อยครับเพราะว่าคนซื้อลดลงแผงค้าสลากหลายแห่งบรรยากาศค่อนข้างจะเงียบเหงาในวันนี้ บรรยากาศแผงขายสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนพบว่าผู้ค้ารายย่อยนำมาวางขายบริเวณถนนจอมพลหลังอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีแหล่งขายสลากที่มากที่สุดของจังหวัดนะครับบรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงามากทีเดียวโดยบรรดากลุ่มผู้ค้าแผงสลากต่างนั่งเฝ้าแผงกันอย่างเคว้งคว้างหลายคนแทบจะมองหน้ากันเองครับเนื่องจากว่าแทบจะไม่มีลูกค้ามาซื้อสลากเหมือนทุกครั้ง ผู้ค้าแผงสลากคนหนึ่งเปิดเผยว่าปกติแล้วถนนเส้นนี้จะมีนักเสี่ยงโชคเข้ามาเลือกซื้อสลากกันอย่างไม่ขาดสายแม้จะเป็นช่วงต้นงวดก็ตามแต่ก็มีลูกค้าหลายคนเข้ามาหาเลขดังๆนะครับเพราะเกรงว่าถ้าหากถึงช่วงของท้ายงวดแล้วจะไม่มีเลข แต่งวดนี้พบว่าลูกค้าเงียบเหงาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับทำให้บรรดาผู้ค้ารายย่อยหลายคนกังวลว่างวดนี้สลากคงจะขายไม่ค่อยออก ส่วนสาเหตุเชื่อว่าน่าจะมาจากการขายสลากดิจิทัลผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับทำให้มีผลกระทบต่อบรรดาผู้ค้ารายย่อยและผู้ที่มีอาชีพเดินเร่ขายจำนวนมาก
มีกระทบมากเลยค่ะ ไม่มีคนซื้อ ไม่มีคนเดิน เงียบปิ๊ดเลยค่ะ
อืม
อืม ไม่อยากให้ <chuckles> บอกตรงๆว่าไม่ <chuckles> ถ้ามีไปพวกเราจะอยู่ไม่ได้
อืม
พวกคนไม่รู้หนังสืออย่างพวกยายใช่ไหม จะมันจะขายแบบนั้นมันไม่ได้ไงขายแบบเขาไม่เป็นไง
อืม อืม
เราก็ต้องขายอย่างนี้
เห็นว่าขายแบบนั้นบางทีเราก็ไม่สบายใจในส่วนที่มันเหลือด้วยใช่ไหมครับ?
ใช่ ใช่ เหลือก็ต้องรับผิดชอบเองอย่างเงี้ย
อย่างงี้ถ้าเหลือแล้วทำยังไงครับ?
เหลือวันออกเราก็จะปล่อยทิ้งไปเลย เท่าไหร่ก็ต้องปล่อย ห้าสิบหกสิบ
อืม
ห้าสิบก็ต้องปล่อย เพื่อความอยู่รอดของเรา ถ้ามันเอาไว้ถ้าเกิดถูกก็ดีไป ถ้าเกิดมันไม่ถูกใช่ไหม
อือฮึ
อันนี้ถ้าเกิดเราปล่อยไปห้าสิบหกสิบ กำไรมันขาดทุนแน่ๆอยู่แล้ว แต่มันก็จะได้ขึ้นมามั่งใช่ไหม <chuckles> เราบอกพูดตามตรง
อืม แต่ถ้าเป็นอย่างงั้นน่ะครับ
อืม ถ้าเป็นอย่างนั้น ถ้าเหลือมา มันจะไปปล่อยทันยังไงล่ะ มันปล่อยไม่ทันเนี่ย ถ้าเขาส่งมาให้เรา มันกว่าจะส่งมาถึงใช่ไหม เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วใช่ไหม หรือยังไง
อืม
เพราะอันนี้ยังละเอียด ไม่ ไม่รู้ว่าเขาทำแบบไหน เราไม่รู้ เพราะยังไม่เคยทำ
ผู้ค้าสลากรายย่อยยังฝากไปถึงรัฐบาลว่าการขายสลากดิจิทัลนั้นถือเป็นการแก้ไขปัญหาสลากแพงไม่ตรงจุดนะครับ เพราะกระทบต่อผู้ค้ารายย่อยจึงอยากจะให้ทบทวนการขายสลากออนไลน์ด้วยการกระจายโควต้าไปสู่ผู้ค้ารายย่อยโดยตรงนะครับโดยที่ไม่ผ่านยี่ปั๊วรายใหญ่ ขณะที่นายละวรนแสงสนิทประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยว่ายอดจำหน่ายสลากดิจิทัลราคา แปดสิบ บาทผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังของวันที่ สี่ มิถุนายนณ เวลาประมาณ สิบสอง นาฬิกาปรากฏว่าตัวเลขจำหน่าย สาม วันนะครับรวมกว่า สี่ล้านแปดหมื่น ฉบับโดยมียอดผู้ซื้อกว่า เก้าแสนแปดหมื่น คนจากที่ตั้งเป้าหมายไว้ ห้า ล้านฉบับครับ